โอ้นางเอ๋ยนะแม่เออมันน่ารักยามป่านี้โอ้มันน่าชม แต่สาลีกาเนื้อเกลียงและมังตะนองแล้วเสียงของเจ้านี่กลมกลม มานั่งแต่งอารมณ์ไม่เคยเห็น
เสียงร้องกลอนที่ดังก้องกังวานล่องลอยอยู่ในบรรยากาศท้องถิ่นแห่งนครศรีธรรมราชวันนี้ หากไม่ใช่ผู้ที่ผ่านการฝึกฝนมาจนแก่กล้า ก็คงจะไม่สามารถประดิษฐ์และเรียงร้อยถ้อยคำเป็นบทกลอนได้ลื่นไหลเช่นนี้
เปลือกกับเปลี่ยมฟ้านวงดารามาปลายปราง ตอนนี้น้ำค้างโปรย
ทีนี้ระว่างกับบทกับการทารำตาตรงเนี้ย คิดว่านะการรำมันจะ อีหยาว่ากับมันก็มันไม่ชื่อมันแต่ว่ามันใช่ครับว่าการรำนี่มันหลายอย่างต้องเสียงประกอบมันก็หยานะ กับบทนี่ไม่หยาต่อใดผมคิดว่า เพราะเรา มันจะเห็นว่ามันบทแต่ว่าเขาซ้อมเขาแต่งมาแล้วเราก็มาว่าได้นี่ไม่นั่นแหละยกเว้นว่าเราไปกับกลอนสดนั่นแหละแต่ตารำนี่มันรำยากต้องให้ได้ชากให้เข้าวง ตัวต้องอ่อน โรงก็สำคัญเสียงโรงครับการรับกดนตรี มันต้อง balance กัน มันต้อง เสียงวงกับเสียงโรงนี่ต้องให้คีย์ให้มันลงกันถ้าว่าไม่ก้าวคีย์กัน มันก็ฟังเลยมันก็ มันไม่น่าฟังอ่ะ
ศิลปินโนรา นอกจากการร่ายรำชำนาญแล้ว ยังต้องเป็นผู้ที่ขับร้องได้อย่างไพเราะ มีจังหวะที่ถูกต้องเร้าใจ เพราะต้องใช้บทกลอนในการสื่อสารกับผู้ชม
มานานกันข้าวงานนานที่มานานวงครูวันนี้มั้ง อ่าขั้นแรก พอจากบ้านนี่ต้องมีการยกเครื่องค่อยว่าตีเครื่องล่างนึง อ่าเพื่อได้ครูหมอพ่อแม่ตายายเราได้รับรู้ว่าเออเนี่ย เรามันเดินทางไป ไปแสดงที่นั่นที่นี่ก็ว่ากันไปมาถึงงานเข้าโรงปั๊บเราก็ต้องตั้งเครื่องอีล่างนึงแล้วต้องตีเครื่องอีล่างแล้ว เพื่อให้เจ้าป่าหรือว่า ตายายเจ้าของบันตีเนี่ยเจ้าป่ามันก็ได้รับรู้ว่าเออเนี่ยโนราเขามาแล้วนะการ ทำพิธีตรงนี้ก็เรียกว่านกจุ่มรัง ต้องมีเสียงกลองดังแล้วเราก็มีการเบอร์โรงนะ เบอร์โรงบรรเลงเครื่องดนตรีเสร็จเราก็การครูเราก็เส้นบวงสรวงเสร็จหลังจากนั้นก็จะมีการแสดงนะนะมีการรำมาขับบทเลยเป็นกลอนสด หมดโตแล้วเป็นกลอนสดนะมันเกี่ยวกับการตัวกันเราเอ็นไรกับว่านั่นกันแล้วก็การทำบท เช่นว่า บทกำปลัดหน้าแตกแรงไรหน้าแตกแบบนี้
ได้มาไล่พเนกแล้วเพื่อจะแจกใจ ไปซ่องครูเธอยิ่งใจแม้
การว่ากลอนในการแสดงโนราเป็นช่วงการแสดงความสามารถเชิงบทกลอน ถ้าทำการว่ากลอนที่เขียนแต่งไว้ก่อนแล้วเรียกว่าว่ากำพรัด
เพราะมินรักแล้วผลงานแม้ การแสดง
โนราบางคนมีไหวพริบปฏิภาณสามารถร้องกลอนสดที่คิดขึ้นเองเรียกว่า ว่ามุตโต
ผ่านไปผ่านมาแต่ลูกยาไม่ได้แวะ ออกผ่านมาแต่ลูกยาไม่ได้แวะ ว่างนี้ไปอยู่ตรังยังคิดถึงจังแล้ว
กลอนบางกลอนนั้นเราสามารถที่ว่าเป็นหลักไล่ไล่ลักษณะได้มันมีทั้งบทกลอนซี่บทกลอนฮอกบทกลอนแปดบทซ้ำบทกลอนซ้ำบางคนว่ากำพลัดนี่ก็คือการรำตำบทตีให้มันแตกให้มันปลัดออกไปปลัดออกไปเช่นว่าซี่นี่กะซี่นั่นกะซี่นี่ซี่ซี่พันนี่กะซี่พันตู้กะซี่อันนั้นนั่นคือตีให้มันปลัดตีให้มันแตกให้มันหลากหลายส่วนมากกลอนที่เขาแต่งไว้ก่อนก็คือกลอนตำบทตัวไปจมสถานที่จมปากน้ำจมธรรมชาติจมจมภูเขาส่วนมากสมัยก่อนนั้นจะจมจมธรรมชาติอันนี้คือบทบทบทที่เขาพูดไว้หรือบทกำพลัดส่วนบทที่เขาว่ามุดโตนคือบทกลอนสดคนที่ว่ากลอนมุดโตได้นี่ ที่สำคัญก็คือแข็งในด้านภาษาสองฝึกหวากลางานไม่กลัวพิษ
สุนิยมมันลงลับแล้วกับเลี่ยมฟ้าดวงดารามาปลายปราง ตอนนี้น้ำค้างโปรย
การใช้ภาษาและการประพันธ์บทมโนราถือเป็นหนึ่งในศิลปะชั้นครูเป็นหัวใจสำคัญในการเป็นโนรา
การฝึกโนรานี่ก็ตั้งแต่อายุประมาณเก้าปีหรือสิบปีตรงนั้นนะสมัย ปอยังมีอยู่ก็ฝึกกับปอแหละนั่นแหละ ปอก็เลยสอนให้ ก็ฝึกกันมาเรื่อยๆจนว่า จับแล้วก็ไปเที่ยวเดินโรงกับปอนะ แต่มัน ไปเข้าโรงครูรำแก้บนนี่ปะเนี่ย คนที่ร้องรำรับกับบทได้ดีนะต้องมีเสียงแต่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองด้วย แล้วก็เสียงจะดีคือถ้าว่าการแสดงโนรานั้นนะคือของผมที่เด่นก็คือเกี่ยวกับการกับบททำบทนี่เช่นว่า เป็นพยอเพลงโทนเพลงทับอันนี้ทำคำพลัดนี่เป็นจุดเด่นของผมมาแล้วตรงนั้นทีนี้การจ่ายเสียงนี่ของตัวเองนี่ต้องจ่ายของมารุงมามากินเบื่อมาล้างเสมะอะไรในคออะไรแบบนี้ก็เช่นว่ามีน้ำผึ้งน้ำน้ำส้มอะไรเนี่ยไอ้เสียงของผมมันจะมาอยู่มาแบบนี้ตลอดจังหวะนั่นแหละ
สวัสดีญาตินังทั้งบ่าวสาวรายการทีวีช่องเก้า เข้ามา ขอบพระคุณทุกท่านที่ผ่านมาชาวคณะโพประสิทธิ์ แล้วให้มวลมิตรช่วยติดตาม
รับคนตายายเจ้าภาพเออ ส่งไทยต่อเช้า
เรียนโนรากับ พ่อประสิทธิ์นี่ตั้งแต่สิบห้าขวบครับ และก็อยู่มาตั้งแต่เล็กๆจนมาถึงตอนนี้ ครับ และก็ในด้านพื้นฐานก็คือไม่ ไม่เคยไม่เคยหัดที่ไหนมาก่อน มาอยู่กับพ่อประสิทธิ์และก็หัดกับพ่อเลยก็คือเหมือนขั้นพื้นฐานก็มี การรำแหละครับและก็ การร้องการฝึกร้องก่อนอย่าไม้ สำหรับผมผมคิดว่าก็ยากค่อนข้างยากพอสมควร ครับเพราะว่าการร้องกลอนโนรานี้อันดับแรกคือเราต้องรู้จักจังหวะจากโคน สองก็คือต้อง ต้องหัดเทียบคีย์คำว่าคีย์นี่คือภาษาโนราก็คือเทียบกับโมงครับ เมื่อก่อนตอนผมหัดใหม่ๆนี่พอจะเป็นคนตีโมง ซึ่งผมนั่งวาดร้องกลอนยาที่สุดก็คือกลอนสดครับค่อนข้างที่ยากเพราะว่าคำว่าว่ากลอนสดถือว่าภาษาใต้บ้านเราก็เรียกว่า ขับหมุดโต มันต้องใช้ ไหวพริบปฏิภาณในในในคณะนั้นเลย ประดิษฐ์สำเนียงผมส่งเสียงร้องพานกราบรอดทุกท่านกำนันผู้ใหญ่
เด็กเดี๋ยวนี้กล้าไม่กลัวพิษพิษก็ไม่ปลื้อพิษก็ไม่ปลื้อเมื่อมีความกล้าปูบ่อยๆมีประสบการณ์บ่อยๆมันก็ไปเองจนเด็กรุ่นใหม่นี่ก็ว่ากลอนสดกันเก่งๆคนรุ่นเก่าแต่แต่งกลอนดีว่าบทดีก็คือโนรายกส่วนบทที่ก็ว่ามุดโตนคือบทกลอนสดโนราที่ว่ากลอนสดเก่งก็คือโนราเติมช่วงนั้นเป็นช่วงที่ดังมาก
ยกเรื่องราวกล่าวเรื่องรักแล้วขึ้นสักคอเรื่องย่อย่อวงยาที่ยังปรารถนา ล่วงเวลาวานาทีสี่ทุ่มกว่าเติมข้อโจโนราเอ้ ไงตาวอน
ตั้งแต่ตรังโนราก็มีมาโนรากลอย โนราเกลือนโนราแกล้ว นะ ซึ่งก็ก็มีลูกติดลูกง่าไม่มากมายเลยแล้วช่วงนี้นะ ตั้งแต่นี้ก็โนราเติมแต่ว่าผมก็ ได้ยินแต่เจอนั่นนะนะเคยได้ยินเจอแล้วได้ชมได้ไปไป ชมการแสดงของแกก็ดีครับดีมากโนราเติมก็ดีมาก
โนราเติมผมก็ไม่เคยรู้จักครับ แต่ฟังจากที่ยายแกเคยเล่าให้ฟังคือแกขับกลอนได้ไพเราะมากครับ
พอยามดึกกำดัดนะพี่น้องนะ พอยาเดินเงียบสงัดคนลับ
เสียงบทกลอนที่หลั่งไหลออกมาด้วยโวหารคมคาย เด็ดขาด ฉาดฉาน ถึงจิตถึงใจผู้ชม คือเสียงของโนราเติมเมืองตรัง ครูโนราผู้เป็นที่กล่าวขานว่ามีพรสวรรค์ในเรื่องการว่ามุตโต จนได้รับการขนานนามว่าเป็นราชากลอนสด ยากจะหาโนราโรงใดเทียบ
โนราเติมจอบหรือเรื่องแต่รักเจิงรักเจ้าเปลี่ยนก้องเก่าเอาก้องไม่ใส่ให้ทัน
โนราเติมนี่ฝั่งตรังเนี่ยคือ ชื่อเสียงโด่งดังมากนะคะด้วยความเป็นอัจฉริยะในเรื่องกลอนสดมุตโตเนี่ยไร้คู่แข่งขันคือหาคู่แข่งขันประชันยากโนราเติมนี่เหมือนเป็นนักเลง ใช่ไหมคะเป็นนักเลงเพราะฉะนั้นก็คือด้วยความสามารถเรื่องโนราแล้วก็ ด้วยวิธีการปกครองในตอนหลังเนี่ยท่านท่านคือเป็น เรียกว่าเป็นนักบริหารจัดการที่ดีคนหนึ่ง
เรื่องกลอนมุตโตนี่มีทักษะในการใช้ภาษา มีทั้งภาษา ส่วนมากภาษาปืนบาน แต่ออกเป็นภาษาปืนบานมันจะคม คมว่าภาษากลางแต่บางคนก็ยอกยอกใช้ภาษากลางมั้งให้มีทักษะทางด้านภาษาและเกิดความกล้าถึงจะว่าบทได้เก่งมีทักษะทางภาษาแม้แต่กระทั่งโนราเติมเองนี่ทราบว่าเมื่อก่อนเป็นเสมียนเป็นเสมียนอำเภอก็เป็นเป็นคนเก่งในเรื่องด้านภาษาแล้วถึงประมาณใจได้ได้เก่งคนสมัยก่อนเนี่ยถ้าได้ได้ชมได้ชื่นชมเช่นว่าเพลงบอกซอยนี่ แต่ที่จะว่าเป็นกองบอกเพลงบอกว่าเป็นกองแปดชมว่าคนนั้นนายต่างเท่านั้นคนนั้นทำบุญเท่านั้นตึงคนคนชมหรือผู้ที่เสพงานศิลปะเขาก็จบใจเฮฮากันหรือว่าคบคนนู้นคบคนนี้ถึงการก่อนสดนี้ถ้าว่ามีการโต้ตอบด้วยมันจะเกิดความสนุกสนาน
โทษตาไปโทษยกชูเป็นเจือครูโม ไหว้พ่อแม่ที่มากวังมานั่งมารอฉันจะขออภัย
ในช่วงเวลานั้น การเข้ามาของสื่อบันเทิงอย่างภาพยนตร์ทำให้ผู้คนสนใจการแสดงโนราน้อยลง โนราเติมคิดหาวิธีเรียกความสนใจของผู้คน โดยการดัดแปลงนิยายมาประกอบการแสดงโนรา เน้นทำกลอนสดมากกว่าการร่ายรำแบบโบราณ รวมไปถึงการเปลี่ยนการแต่งกายแบบเดิมมาเป็นชุดสากลแทน
โนราเติมมีการพัฒนาเพื่อความอยู่รอดเพราะลูกศิษย์เยอะท่านก็พัฒนาเป็นเรื่องราวแล้วก็ออกข้ามจังหวัด ไปจนกรุงเทพมาเลเซีย แล้วก็ต่อมาเนี่ยคือด้วยความโนราจำเป็นต้อง ต้องอยู่รอดใช่ไหมคะมันก็ก็มีการเปลี่ยนแปลงเวทีเนี่ยครูยืนยันได้เลยนะคะว่าสมัยก่อนมันกับพื้นดิน จนโนราเติมนี่แหละดัง พัฒนาก็คือมีการคนดูเยอะมากค่ะแล้วก็ข้างหลังไม่เห็น ท่านก็เลยยกพื้นเวทีมีเครื่องเสียงเครื่องไฟฟ้าใช่ไหมเครื่องก็เรียกเครื่องปั่นไฟ ก็ยุคโนราเติม
โกนากากลา ลูกไว้นางธรณี
ตั้งใจมาเลยโนราบาเซ็ตดาวรุ่งเขาเก่งเขาดังมากเลย เขาดังไปทั่วเลยเขาร้องบทกลอนแล้วก็รำชอบมากเลยนุกตามเลยบางทีก็ได้หัวเราะ
ชอบเพลงไอ้แกบทบทครูซ่อนบทครูซ่อนคือบทโนราบทกลอนโนราบางคำก็ไม่ก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่บางคำก็เข้าใจนกตาม นกตามเพลงไปเลย นกตามบทนกตามตับนกตามกลองได้ไหมนะ
จบรันตบขับบทบายใจลูกนี่ ถ้าว่าเลยมันนุกบายใจในใจว่ามันนุกก็ชมไม่ดูก็ชมแม่ก็ชมแม่
แม้เสียงร้องของโนราจะเป็นดังมนตรา สะกดผู้ชมให้ปล่อยใจไปตามเนื้อหาในบทกลอน แต่การว่ากลอนของโนรานั้นจะสมบูรณ์ไม่ได้ หากไม่มีลูกคู่มาคอยรับและสนับสนุน
ได้ปราณี
เมื่อโนราเอื้อนเอ่ยขับร้องเหล่านักดนตรีลูกคู่จะรับวรรคสุดท้าย ต่อจากนั้นวงดนตรีจะบรรเลงดนตรีรับตามบทร้อง
ทำหน้าที่ตีทับครับ การเล่นมากับพ่อก็เล่นกับพ่อมาตลอดกับเราสิบปีเลยครับ ครับอยู่กับพ่อตลอดทับก็เป็นเครื่องดนตรีที่ว่าต้องควบคุมดนตรีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกลองโม่งปี่คือจะเป็นคนทำจังหวะครับ
ทับหรือโทนเป็นเครื่องตีที่สำคัญที่สุด เพราะทำหน้าที่คุมจังหวะและเป็นตัวนำในการเปลี่ยนจังหวะทำนอง ต้องเปลี่ยนจังหวะตามผู้รำให้ทันท่วงทีและกลมกลืน โดยเฉพาะการรำที่เรียกว่า ทำบทเพลงทับหรือรำเพลงทับ
อ่าครับผมหน้าที่มือกลองครับเริ่มต้นมาจากอ่าโรงเรียนครับที่โรงเรียนก็ก็มีการประเมินโรงเรียนในฝันกันแล้วก็ก็ได้ตั้งกลุ่มของอ่า นักเรียนในโรงเรียนแล้วก็ จนเป็นมือกลองแล้วก็ได้ออกเดินงานตามสายงานต่างๆครับรวมๆสิบห้าปีแล้วครับกลองคือ ไอ้จังหวะครับไอ้จังหวะใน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 ท่ารำทุกท่ารำครับ
ครับผมผมมีหน้าที่เป็นนายปี่ครับผมฝึกตั้งแต่อายุสิบห้าครับผม ปัจจุบันนี้ผมเป่าปี่มาก็ประมาณห้าปีแล้วครับปี่เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ สร้างทำนองครับผมเพื่อเชื่อมโยงเครื่องดนตรีทั้งหมดครับรวม อยู่ด้วยกันเพื่อเสริมความครบเครื่องยิ่งขึ้นครับช่วงที่สำคัญก็น่าจะเป็นช่วงของการรำครับแล้วก็ช่วงของการ ดำเนินเพลง
ปี่เป็นเครื่องเป่าเพียงชิ้นเดียวของวงให้การดำเนินดนตรีมีความไพเราะใช้บรรเลงเป็นหลักในการรำโนราเรียกว่า รำเพลงปี่ รำยั่วปี่
ผมก็เล่นทั้งโมงทั้งจริงครับ เริ่มต้นก็คือพอเป็นเจ้าของคณะเอง ของที่นี้นะครับ ผมก็อยู่กับพ่อมาตลอดตั้งแต่เด็กๆตีแรกกับพ่อสอนครับที่เหลือก็เป็นประสบการณ์ที่ออกมา ออกงานออกอะไรแบบนี้สามสิบกว่าปีครับโมงก็จริงๆมันก็เป็นเป็นตัวกับกี่ของผู้กับรองนะครับ โมงกับจริงมันต้องสัมผัสกันระหว่างการตีหลักการจริงๆเราต้องฟังมือทับครับ แต่ว่าโมงก็ต้องคุมจังหวะของตัวเอง มันผู้กับตอนตอนผู้กับกลอนก็คือโมงก็ต้องเป็นตัวยืนให้ เพื่อเทียบกับกี่เสียงของผู้ว่ากับโมงให้ให้เข้ากันจริงก็เป็นตัวประกอบที่ว่าทำให้เสียงมันระหว่างโมงกับมันก้านกับเสียง เป็นตัว ทำให้มันเกิดความไพเราะขึ้นมาอีก
เมื่อทุกเครื่องเล่นร่วมบรรเลงประสานสอดรับกันเป็นจังหวะ สร้างท่วงทำนองที่แข็งขัน รื่นเริงเร่งเร้าคึกคักเปี่ยมชีวิตชีวา เมื่อนำมาเรียงร้อยรวมกับบทกลอนสำเนียงถิ่นใต้ สอดคล้องไปกับท่วงท่าแห่งการร่ายรำนำไปสู่การเป็นจังหวะแห่งโนราที่สมบูรณ์แบบ
เรากับบทพอร้อยเห็นแม่หนังค่อยกวางความเจ้าจะนังหนังความลงเลย
บ่ดีบ่ได้บ่ได้ดังใจแล้วดนตรีไทยคอยบรรเลงแล้วป่านนี้เปลี่ยนเพลงลาน
โนราประยุกต์แตกต่างกับโนราดังเดิมก็คือแตกต่างเยอะเลยนะครับ โนราดังเดิมอ่ะเมื่อก่อนเขาจะรำกันบนพื้นดิน นะครับแล้วก็จะมีโรงมุงจาก โซ่ไม้มากไม้ไผ่อะไรแบบนี้ครับนั่นก็คือโนราดังเดิมแล้วก็ประยุกต์มาเป็นเวที แล้วก็ประยุกต์มาอีกทีนึงก็คือเป็นโนราคอนเสิร์ตเครื่องดนตรียังคงใช้โม่งชิงตับกลองปี่ นะครับแล้วก็จะเพิ่มมาก็คือพวกคีย์บอร์ดออร์แกนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเพิ่มพวกกีตาร์ เพิ่มเบสเข้ามาเพิ่มกลองชุดเข้ามาเพื่อที่จะออกหน้าเวทีก็คือให้มันให้ให้มันเร้าใจอะไรประมาณนี้ครับเครื่องแต่งกาย จะมีการใส่ชุดเพชร เหมือนเหมือนเหมือนกับลิเก นะครับแต่ว่าในการใส่ชุดเพชรตรงนั้นเราเราเน้นเพื่อความสวยงามได้แต่ถ้าเกิดเป็นมโนราคอนเสิร์ตที่มีการแก้สะเบยบนหรือว่าแก้บน เราไม่สามารถที่จะแก้แก้แก้ได้เพราะว่าเราแต่งองค์ทรงเครื่องของโนราไม่ครบ จำนวนนักแสดง แตกต่าง เยอะกว่าแน่นอนครับถ้าเกิดเป็นแบบพิธีกรรมจะใช้นักแสดงน้อยแต่ถ้าเกิดเป็นมโนราคอนเสิร์ตนี่ นักแสดงรวมๆทั้งหมดก็ประมาณสี่สิบกว่าชีวิต นะครับรวมทั้งหมดเลยพนักงานทุกคนไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์ผู้หญิงผู้ชาย นางรำนักดนตรี คอนวอยทำเวทีอะไรประมาณนี้ครับถ้าเกิดเป็นมโนราคอนเสิร์ตลงทุนเยอะนะครับ เวที ต้องลงทุนเครื่องเสียง ไฟ ชุด แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายมันมันมันผมว่าต้องลงทุนในในในหลักล้านนะครับพร้อมเราพร้อมด้วยกับรถ รถบรรทุกที่ต้องทุกอุปกรณ์แล้วก็ทุกนักแสดง นะครับลงทุนเยอะ อันที่จริงแล้วผมเพิ่งตั้งคณะนี้งานมโนราคอนเสิร์ตอย่างน้อยนะครับตอนนี้ อย่างน้อยแล้วก็ส่วนมากที่ที่จะแสดงก็จะเป็นงานแก้สะเบยบนหรือว่างานแก้บนแล้วก็เป็นงาน กาชาดก็จะมีบ้าง
โอ้โรงเอ้ยโรงโรงกล่าวคำบวงสรวงไหวเทวา
โรงโรงกล่าวคำบวงสรวงไหว้เทวา
ไหววัดสัตดี
ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เปลี่ยนแปลงด้วยทำไมโนราเติมมันเปลี่ยนแปลงโนราก็มี ดนตรีลูกทุ่งมีนักร้องมีการแสดงเรื่องก็มาประกอบคนกระชอบสมัยนั้นมันเป็นสมัยที่เปลี่ยนแปลงซึ่งโนราก็ดังเพราะว่าได้ได้เดินโรงมีการแสดงเรื่อง ง่ายๆเรื่องแรกมีนางเอกมีพระเอก ซึ่ง มีดนตรีทำไมไม่เข้ามาในโนราจึงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ที่ที่คนเริ่มเออบอดี
ถามจริงๆคนดีว่าความสวยนี้คุณได้แต่ใดมา เป็นสูตรผสมของแม่และพ่อหรือการปั้นหล่อจากเทวดาแค่แวบเดียวที่ได้มองเต็มตาตำแหน่งนางฟ้ายกให้เธอไปครอง
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เกิดกระแสการนำวงดนตรีแบบลูกทุ่งเข้ามาผสมระหว่างการแสดงโนรา ซึ่งเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นการแสดงโนราแบบมหรสพอย่างสมบูรณ์
วายวัดจัดดี อย่าให้ลูกนั้นมีภัยอันตรายสิ่งใดช่วยรักษา
ถ้าเกิดเพลงลูกทุ่งก็จะมีลูกทุ่งอย่างเดียวเลย นะครับจะมีแดนเซอร์เอ่อนู่นนี่นั่นคือจะอลังการกว่ามโนราแบบประยุกต์ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นโนราแบบลูกทุ่งก็คือช่วงแรกจะเป็นการรำมโนราขับร้องมโนรา แล้วก็ช่วงหลังก็คือจะเป็นคอนเสิร์ตของมโนรา ซึ่งเรียกง่ายๆว่าจะเป็นของแถมก็ได้ นะครับอ่านั่นก็คือเป็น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 สิ่งที่แตกต่าง ถึงแม้จะเปลี่ยนเป็นโนราดนตรีก็ยังมีโครงเดิมนั่นก็คือพวกโม่งชิงกับกลองไอ้นี่เราทิ้งไม่ได้เพราะถ้าเกิดเราทิ้งสิ่งนี้ไปมันก็ เรียกไงว่าจะไม่เป็นมโนราก็ก็ว่าได้นะครับเพราะก็คือมันเป็นเป็นมันเป็นของตั้งแต่ครั้งโบราณมาแล้ว ไม่จะเป็นพวกกลองตุงพวกทับ พวกเอ่อโมงชิงพวกปี นี่ก็คือเป็นสิ่งบังคับอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะเป็นโนราเป็นประยุกต์แต่ว่ายังจำเป็นที่จะต้องว่าในเรื่องของบทกลอนในเรื่องของกำพลัด นะครับเพราะว่าเราเราไม่สามารถที่จะทิ้งได้ตรงนี้เพราะมันบ่งบอกถึงอัตลักษณ์บ่งบอกถึงศิลปะ ว่าคือมโนรา ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ร้องกลอนไม่ได้เอ่อว่าบทกลอนไม่ได้ทำกำพลัดเล็กเนี่ย แค่เพียงใส่ชุด คนถ้าเกิดไม่รู้เขาก็อาจจะมองเป็นโนราก็ได้แต่ถ้าเกิดเรามีการร้องกลอนมีการทำกำพลัดอ่ะเนี่ยก็คือคนตาย ก็คือ นับถือครูหมอโนรา หรือว่าเป็นอาชีพมโนรา
เห็นปลุกโรงไว้แท้ มันซาแต่ความอาย
เสียงร้องกลอนในทุกวันนี้ก้องกังวานผ่านไมโครโฟนและเครื่องเสียงขนาดใหญ่ ล่องลอยผ่านแสงไฟเจิดจ้าไปเชื้อเชิญผู้คนในชุมชน เสริมแรงรื่นเริงด้วยกลองชุดคีย์บอร์ดและกีตาร์ไฟฟ้าแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ได้ทอดทิ้งเสียงของทับโทนและปี่ใน จะโนรารุ่นเก่าหรือใหม่ พวกเขาล้วนต้องผ่านการฝึกฝนเสียงร้อง ต้องรู้จักประดิษฐ์เรียงร้อยถ้อยคำเป็นบทกลอน ต้องมีความสามารถเป็นทั้งนักรำ นักร้อง กวี และเป็นนักเล่าเรื่องได้ในคนคนเดียวกัน